ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำวันที่ 16 พฤษภาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับนะไปอยู่ในภพไหนเจออะไรยังไงภพดีภพเสียก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำไงให้หนักกลายเป็นเบาชาวราศีกรกฎก็จะมีดาวพระจันทร์นะครับเดิน2วันครึ่ง2วันครึ่งก็คือเดินทุกราศีนั่นแหละก็คือ ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากเพราะว่าดวงดาวเนี่ยผ่านทุกราศีเลยนะแต่มันโดนแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จากไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรือนการเงินกันเลยดีกว่านะ เรือนการเงิน จะมีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระแน่นอนนะครับกระดุมพระเดือนนี้สดใสสาวรดียิ่งยิ่งขึ้นเลยนะฮะเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินของเราเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหกระดุมพระก็แปลว่ารายได้การเงินการทองลาภะก็แปลว่าช่องทางในการหาเงินหาทองมีความสำเร็จในการหาเงินหาทองนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเลยคือพูดง่ายๆมีความโชคดีเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นแหละอันนี้ยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับนะย้ายเข้าไปในราศีพฤษภในวันที่15จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 13:41 น.ก็แสดงว่าช่วงนี้หยิบอะไรก็เป็นเงินทองนะครับคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอันนี้ยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงให้ปังปูรีเยเลยเงินทองท่วมตัวไปเลยทีเดียวนะฤาษีนะไพ่ใบนี้เป็นการบอกนะว่าการที่จะเกิดเงินเกิดทองเนี่ยเกิดจากความรู้ความสามารถนะครับในการหาเงินคือความถนัดของคุณนะคุณถนัดอะไรคุณเก่งเรื่องอะไรคุณลองไปนั่งคิดพิจารณาดูนะว่าคุณเก่งเรื่องอะไรคุณมีพรสวรรค์เรื่องอะไรในเรื่องของการหาเงินหาทองช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆนะลองดูซิว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างนะ เค้นศักยภาพที่เรามีนะครับแล้วก็ไปนำเสนอทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ต้องบอกว่าด้วยดาวนะครับพฤหัสบดีนะครับก็คือดาวฤาษีนั่นเองนะเวลาเราจะทำอะไรเราต้องรู้ลึกรู้จริงเราต้องถนัดในสิ่งนั้นเรามีความเชี่ยวชาญนะครับเราพลิกแพลงเราทำนู่นทำนี่ได้คือมันเก่งมากๆอ่ะนะก็ต้องบอกว่าการที่ชาวราศีกรกฎจะประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรมันจะเกิดจากองค์ความรู้ที่คุณมีนะครับจะนำให้คุณเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างยาวนานและยั่งยืนยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ